สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีบ้านเดี่ยว 2 ชั้นมาแนะนำนะคะ อยู่สุขุมวิทตอนปลายนะคะ บอกเลยว่าหลังนี้น่าซื้ออยู่เอง แล้วก็น่าซื้อลงทุนมากๆเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เพื่อนๆชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าหลังนี้นะคะเหมาะกับครอบครัวใหญ่นะคะ ที่ต้องการพื้นที่หลากหลาย สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันนะคะ ได้ตามใจชอบเลย หรือใครนะคะที่กำลังมองหาโฮมออฟฟิศใจกลางเมือง ไม่ไกลจาก BTS นะคะ ปุณณวิถีหรืออุดมสุขนะคะ ก็แนะนำหลังนี้เลยค่ะ ซึ่งทำเลนี้นะคะเข้าออกได้ 2 เส้นทางคือเส้นสุขุมวิทและเส้นศรีนครินทร์ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท 101/1 นะคะ หรือซอยวชิรธรรมสาธิต 60 นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะสร้างเต็มพื้นที่เลยนะคะ อันนี้เรามาดูในส่วนของหลังบ้านนะคะ หลังนี้คือยังไม่เคยเข้าอยู่เลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีเนื้อที่ดินนะคะ 102 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 350 ตารางเมตรนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จอดรถได้ถึง 6 คันเลยค่ะ ภายในบ้านนะคะ เราแบ่งสัดส่วนกันอย่างชัดเจนนะคะ แล้วเราก็ยังมีส่วนของห้องครัวนะคะ ที่อยู่ภายในบ้าน พร้อมอุปกรณ์นะคะ ทั้งครัวไทยแล้วก็ครัวฝรั่งเลยค่ะ ต่อไปเราขึ้นไปดูชั้น2กันนะคะ